เครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานี มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์โอทอปของจังหวัดโดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการสร้างโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้า โครงสร้างและบทบาท ของเครือข่าย โอทอปจังหวัดปทุมธานีกรมการพัฒนาชุมชนเป็นหน่วยงานหลักที่สนับสนุนให้จังหวัดจัด เครือข่ายโอทอปตั้งในระดับอำเภอและระดับจังหวัด เครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ผลิตผู้ประกอบการโอทอปในการระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมาตรฐานมีมูลค่าเพิ่มและสร้างสรรค์นวัตกรรมค่ะ ค่ะ นะกรรมการเครือข่ายกังความรู้ไคโบจังหวัดปทุมธานีมีประบาลในการพิจารณาวิเคราะห์ศักยภาพผลิตภัณฑ์และความต้องการเพื่อกระนาผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการเพื่อกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพและสอดคล้องกับความต้องการของตลาดสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานีเป็นหน่วยงานที่ดำเนินการโครงการต่างๆเพื่อส่งเสริมและพัฒนาโอทอปของจังหวัดเช่นโครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอทอปเด่นจังหวัด Provincial Star โอทอปกิจกรรมและโครงการที่เกี่ยวข้องจังหวัดปทุมธานีมีการจัดติดตามและโครงการต่างการเพื่อส่งเสริมโอทอปอย่างต่อเนื่องเชิญนานจัดสำแองและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอทอปและของดีมูลทุมกรานีงักจับขึ้นตามศูนย์การค้าต่างๆเช่นเซียรังสิตฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยุธยาซิตี้พาร์คศูนย์ราชการก้ามจับคณะบัเปิดออกปาได้ช่วงเกิดข่าวการได้นำเสนอสินค้าและความต้องการตลาดโครงการเพิ่มขีดความสามารถชุมชนโคของโอทอปนอกวัดวิธีและยกระดับเป็นเลขภัณฑ์ชุมชนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นโครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอทอปเด่นจังหวัด Provincial Star โอทอปและผลิตภัณฑ์โอทอปที่โดดเด่นในแต่ละประเภทเพื่อส่งเสริมและพัฒนายกระดับให้เป็นเดกังลักของจังหวัด การส่งเสริมช่องทางออนไลน์จังหวัดปทุมธานียังให้ความสำคัญกับการสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าในวงกว้างและส่งเสริมการขายตรงถึงผู้บริโภคผู้ที่เกี่ยวข้องสำคัญพัฒนาการจังหวัดปทุมธานีมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนและประสานงานกิจกรรมโอทอปในจังหวัดพาณิชย์จังหวัดปทุมธานีสนับสนุนด้านการตลาดและการส่งเสริมการขายสำวัดข้อมูลล่าสุดเรื่องการติดต่อตัวต่อเกี่ยวกับแค่ปลายขอทัดจังหวัดปทุมธานีสามารถติดต่อถึงทางมาจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานีสั่งต่อรายการและรายการติดต่อด่วนถูกตกง่ายโค้งเขต